กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคำหนุนใจยามเช้าของคริสตจักรแม่สาย วันนี้หอมอยากแบ่งปันกับพี่น้องผ่านพระธรรมวิวรณ์บทที่สองข้อที่หนึ่งถึงเจ็ด ซึ่งเป็นถ้อยคำที่มาจากพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงฝืนคืนพระชนอยู่ และ ได้ตรัสกับอัครทูตยอห์น เพื่อที่จะนำไปที่คริสตจักรเอเฟซัส ตอนนั้นเอเฟซัสกำลังอยู่ในการกดขี่ข่มเหง และในที่นี่พระเยซูได้ข้อที่สองข้อที่สามได้กล่าวกับ คริสเตียนที่ในเอเฟซัสว่า เรา รู้ จากแนวการกระทำของเจ้า เรา รู้ความเหนื่อยยากและความอดทนของเจ้าและเรารู้ว่าเจ้าไม่สามารถทนต่อทุรชนได้ เจ้าได้ลองใจ คนเหล่านั้นที่อวดว่าเป็นอัครทูตแต่หาได้เป็นไม่ และเจ้าก็เห็นว่าเขาเป็นคนมุสา ข้อที่สาม เรารู้ว่าพวกเจ้ามีความอดทน และเหนื่อยยากเพราะเห็นแก่นามของเรา และไม่ได้ อ่อนละอายไป อ่ะพี่น้องคะ ลองรับดูว่าจากข้อที่สองถึงข้อที่สามมีความว่ามีคำว่ารู้ทั้งหมดกี่คำ สี่คำ พระเยซูเน้นว่าพระเยซู ทรงรอบรู้ คริสเตียนที่อยู่ในเอเฟซัส รู้อะไร อ่ารู้ว่าแนวการกระทำของเขา แนวว่าด้านจิตใจของเขา เหนื่อยยากเพราะว่ากำลังเจอกับเจอกับการกดกดขี่ข่มเหง แล้วพวกเขาก็ เผชิญหน้าโดยท่าทีที่อดทน พวกเขา อดทนจนถึงขนาดที่อาจจะทนไม่ไหวแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเขา ได้มีความรู้ที่จะเพียงพอเพียงพอที่จะแบ่งแยกว่าอ่ามีบางคนบอกว่าเป็นอัครทูตความจริงพวกเขาไม่ใช่ เพราะว่าคำสอนของพวกเขาผิด และพระเยซูยังบอกว่า จะเรารู้นะเพราะว่า เรารู้ว่า คริสเตียนเอเฟซัสกำลังทนกับต้องอดทนต้องเหนื่อยยากก็เพราะว่าเห็นแก่นามของเรา และรู้ว่าจิตใจของพวกเขานะ ไม่อ่อนล้าอาเลยนะพี่น้องคะ รู้พระเยซูรู้ เมื่อเราต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้เป็นเจ้า และเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงสถิตอยู่กับเรา และพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในชีวิตของเราแม้แนวการกระทำของเราการสภาพจิตใจของเราและก็ท่าทีของเราและรวมถึงการที่ความรู้ของเราและพระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังทรงนำด้วยนะพี่น้องคะ รู้ ดังนั้นการที่ ต้อนรับพระเยซูเข้าไปในชีวิตของเรานะเข้ามาในชีวิตของเราซึ่งเป็นพระพร เพราะว่าเรามี พระเจ้าพระผู้เป็นเจ้าของเราเข้าใจเราพี่น้องคะ บางครั้ง เราไม่ทราบว่าเมื่อเราแบ่งปันกับคนอื่นนะ เขาดูเหมือนว่าเขาไม่เข้าใจ แล้วเรารู้สึกทุกข์ใจมาก แต่เมื่อเราทราบว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะนี่ไม่นี่เป็นด้านที่ทำให้เรารู้สึกได้รับการหนุนจิตชูใจแล้วก็มีคนเข้าใจเรารู้สึกอบอุ่นไม่โดดเดี่ยว แต่อีกในหนึ่ง หากเราคิดว่าคนรู้รู้รู้หากเรานะไม่ได้ แนวการแนวการกระทำของเราสภาพจิตใจของเราหรืออ่าหรือท่าทีของเรา ไม่ถูกต้อง พระเจ้าทรงรู้อ่ะพี่น้องคะนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เรานะเตือนใจเราตักเตือนเราว่าพระเจ้ารู้นะ ก็เลยต้องระมัดระวัง และเมื่อเรามีความมีทราบว่าพระเจ้าของเราทรงรอบรู้ ภายนอกของเราภายในของเรา แล้วเราจะทราบว่าเราไม่มีไม่มีเหตุผล ที่จะต้องซ่อนตนเอง ใช่ไหมคะ ต่อหน้าคนอื่นต่อหน้าพระเจ้า และลับหลังคนอื่น ลับหลังพระเจ้าเราก็ต้องก็ต้องทำเหมือนกัน ถ้าคนสามารถที่จะเป็นคนซื่อตรงต่อหน้าพระเจ้าต่อหน้าคนอื่นและลับหลังคนอื่นนะคนนี้จะเป็นคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีทำไมเพราะว่าเขาไม่เป็นไม่ต้องเป็นคนที่หน้าหลังคนหน้าหน้าต่อหน้าคนอื่นเป็นอ่าเป็นเป็นหนึ่งคนแล้วก็ลับหลังคนอื่นเป็นอีกหนึ่งคนเขาไม่ต้องแบ่งเป็นสองคนอ่ะพี่น้องคะ เขาจะมีสุขภาพจิตที่ ดี พี่น้องคะ ถ้าเรา ได้รับการ และเราจำไว้ว่าพระเจ้าของเรานะทรงรู้ เราอย่างถี่ถ้วน ดังนั้น ให้เราจะเป็นคนที่ แจ่มใสต่อพระเจ้า ดำเนินชีวิตที่ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัย เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง และให้ลูกสามารถอาจที่จะสัมผัสถึงการทรงสถิตอยู่ของพระองค์ ความเข้าใจของพระองค์ และลูกก็รู้สามารถที่จะดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวัง จะไม่ทำผิดต่อพระองค์ พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์ ขอพระเจ้าทรงนำเพื่อที่จะให้ลูกจะเป็นคนที่อาซื่อตรง และขอขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน